สวัสดีค่ะเปากว้างนะคะทักทายจากพี่ชมพู่น้อยนะคะพี่ศักดิ์สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่ศักดิ์ยินดีต้อนรับนะคะสุวรรณยูยี่ Variety นะคะ ชมพู่น้อยสวัสดีครับนะทักทายจากพี่บ่าวกวางนะคะบ่าวกวางสวัสดีครับนะทักทายจากพี่รีวายนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้กับยูยี่ในค่ำคืนนี้นะคะขอบคุณนะคะ เอ่อ คนเมืองสาเกตสวัสดีครับนะทักทายจากพี่บ่าวกวางนะคะรีวายสวัสดีค่ะนะทักทายจากพี่นกนะคะเอ่อ เดี๋ยวดันคอมเมนต์ขึ้นมาอีกน้องน้องออฟ <laughs> ข้าวผัดขี้เมาปลาหมึกครับพี่ยี่ทานอะไรหรือยังพี่ก็ทานน้ำพริกถ้วยเก่า <laughs> เมื่อวานของเมื่อวานแล้วก็มีไส้กรอกนะคะมีไส้กรอกเพิ่มมานิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะคนเมืองสาเกตนครนะคะทักทายจากพี่ชมพู่น้อยนะคะกำลังใจจากพี่กันขอบคุณนะคะขอตัวแป๊บนะหมวยเดี๋ยวพี่มาครับ เดี๋ยวพี่มานะครับน้องออฟโอเคค่ะนะคะพี่รีวายนะคะถ้า ทานข้าวจอดทานข้าวหรือว่าจอดทำธุระได้เลยนะคะ เลิฟ11ครับนะคะขอบคุณเลิฟ11นะคะจากพี่บ่าวกวางนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่ชมพู่ก็ให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะพี่สาว เดี๋ยวรอไม่รู้ว่าพี่เปจะแวะเข้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวรอพี่เปเข้ามาแล้วค่อยสอน <laughs> แล้วค่อยสอนภาษา <laughs> ครับพี่จ๋านะคะทักทายจากครับพี่จ๋านะคะจากน้องอ๊อฟนะคะขอบคุณกำลังใจจากพี่ชมพู่นะคะพี่ชมพู่นี่กำลังจะไปทำงานใช่ไหมคะตอนนี้จอดได้นะคะพี่สาวเพราะว่าพี่สาวน่าจะ เวลาทำงานพี่สาวเนาะพี่นกเอี้ยงสวัสดีครับนะทักทายจากบ่าวกวางนะคะ บ่าวกวางอยากรู้ภาษาบ้านยี่ไหมเดี๋ยวยี่จะสอนภาษาให้นะคะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวสอนภาษาให้น้องออฟนำภาษาไปใช้อีกนะคะวันนี้เอ่อ บ่าวกวางสวัสดีค่ะนะทักทายจากพี่นกเอี้ยงนะคะสอนภาษาอะไรสอนภาษา <laughs> สอนภาษาโคราชบ้านยี่นี่แหละ <laughs> ดีไหมคะดีไหมคะพี่กัน <laughs> พี่กันคนที่ไหนคะไปอยู่ต่างประเทศแต่ว่าพี่กันเป็นคนที่ไหนเอ่ยทางเสือสวัสดีครับนะทักทายจากพี่บากวางนะคะจดไว้นะคะน้องยี่นะคะได้เลยค่ะพี่สาวนะคะขอบคุณมากๆนะคะทำงานให้มีความสุขนะคะเป็นกำลังใจให้ พี่ชมพู่นะคะ พร้อมกันหรือยังทุกคนนะคะเดี๋ยวยี่จะสอนภาษาให้วันนี้ ถ้าพร้อมส่งเสียงนะคะถ้าพร้อมส่งเสียง เอ่อ เป่ากวางสวัสดีครับนะทักทายจากน้องออฟนะคะ สุพรรณบุรีจ้าอ๋อแสดงว่าพี่พูดเหนือใช่ไหมใช่ไหมคะ ปกติปกติพูดไทยพูดเหนือไหมคนสุพรรณคนสุพรรณจะออกเหนือเหนือใช่ไหม แต่โคราชก็เหนือเหมือนกันนะแต่ไม่ไม่เหนือไม่เหนือเท่า <laughs> ไม่ไม่น่าจะเหนือเท่าคนสุพรรณนะ <laughs> คุณกัลยาสวัสดีครับนะทักทายจากพี่บ่าวกว้างนะคะ แต่ปกติพี่ พี่กมลรัตน์สวัสดีค่ะพี่กมลรัตน์พาทัวร์ยินดีต้อนรับนะคะสู่บ้านยูยี่ Variety นะคะ พี่รักเสมอสวัสดีค่ะพี่สาวสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะพี่สาวพี่รักเสมอ Variety นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกบ้านเลยนะคะน้องสาวยุยี่นะคะมาพร้อมหัวใจสีเขียวนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่สาวที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะมาแล้วจ้านะคะจากพี่รักเสมอนะคะคุณรีวายสวัสดีครับนะทักทายจากพี่บ่าวกวางนะคะกำลังใจจากพี่กมลรัตน์ขอบคุณนะคะ love love จากคนสวยนะคะสวัสดีค่ะพี่วารีนะคะ love love เช่นกันนะคะ love love เช่นกันขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา ให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ สุพรรณจะพูดเหน่อแต่พี่ไม่เหน่อวะ <laughs> ยี่ก็โคราชแต่ว่ายี่จะพูดกลางนะถ้าเจอคนโคราชด้วยกันถึงจะพูดโคราชนะคะถึงจะส่งภาษาได้นะแต่ว่าให้นั่งพูดคนเดียวพูดไม่ได้นะ แปลกไหมคะเป็นแปลกๆไหม <laughs> เพราะปกติยี่จะพูดกลางนะพูดกลาง ขอบคุณนะคะกำลังใจพี่มากันแล้วนะคะเดี๋ยวยี่จะสอนภาษาโคราชนะ<laughs> วันนี้เอากี่คำดี <laughs> ใครทายใครทายถูกนะคะใครทายถูกน่ารักสุดๆว่ายังไงนะคะจากพี่รักเสมอนะคะน้องออฟว่ายังไงเอ่